ชาวบ้านงง คลองร่องทศกัณฐ์น้ำไหลเปลี่ยนทิศทางค่ะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่มีชาวบ้านร้องเรียน เกี่ยวกับนายทุนถมดินลุกล้ำคลองสาธารณะห้วยล่องทศกัณฐ์ โดยมีการขุดดินปิดขวางลำห้วยล่องทศกัณฐ์ เพื่อเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำ ให้ไหลเข้าที่ดินของตนเอง เพื่อปลูกมะพร้าวหลบเลี่ยงภาษีที่ดินบริเวณในซอยประจวบสิริ สิบห้า ทำให้น้ำไม่สามารถไหลได้ตามปกติ จึงหวั่นใจว่าจะเกิดเหตุน้ำท่วมเช่นเมื่อหลายปีก่อน ที่ผู้สื่อข่าวได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่อีกครั้ง หลังจากที่ชาวบ้านข้องใจเกี่ยวกับทิศทางการไหลของน้ำในคลองร่องห้วยทศกัณฐ์ เพราะว่าน้ำไม่ไหลตามลำห้วย แต่กลับเลี้ยวมุดลงท่อระบายน้ำใต้ดินแทน บริเวณสะพานถนนสุขสมบูรณ์ เส้นทางมุ่งหน้าออกไปยังสนามกีฬากลางจังหวัด โดยปล่อยให้ลำห้วยร่องทศกัณฐ์ที่น้ำไม่ได้ไหลผ่านมีหญ้าขึ้นรกทึบจำนวนมาก ระยะทางยาวประมาณ สองร้อย เมตร ชาวบ้านจึงตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณดังกล่าวถูกนายทุนทุบเป็นที่ดินของตนเองแล้วใช่หรือไม่ อย่างไรก็ดีจึงอยากให้ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการแก้ไข ให้คลองร่องห้วยทศกัณฐ์กลับมาเป็นร่องน้ำสาธารณะเพื่อระบายออกสู่ทะเลได้ตามปกติ